เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับเกม League of Runeterra กัน เนื่องจากเกมนี้มันเพิ่งออกมาวันนี้สดๆร้อนๆ มันเป็นเกมแนวไพ่ คล้ายๆเกม Hearthstone โอเค ก็เนื่องจากมันเป็นเกมใหม่แล้วผมก็เล่นไม่เป็น เพิ่งเคยเล่นแบบ แค่ ตาสองตาสามตาเองอะก็นั่นแหละเนาะ อย่าคาดหวังความเก่งจากผมนะ มีแต่ความกากล้วนๆ โอ้ย เพิ่งเคยเล่นแมปอย่าทำผมรุนแรงนะครับ ได้โปรด ผมก็ไม่ค่อยเก่งด้วยนะ หนึ่งสองสามเอาเก็บไปก่อน อยากได้การ์ดเวลหนึ่งก่อนอะ เวลสองเหรอ เอาเวลหนึ่งออกมาโชว์ก่อน โชว์เหนือ บล็อก damage ด้วย2ที Lady of the Promise for more มันเอาตัวเดียวมากันผมว่ะ ได้ มันจะลองเชิงกับผมเหรอเนี่ย ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยอะ ออเดมี่ยูนิต มา ยังไม่เป็น แต่ก็จะพยายามเล่นให้เป็นให้ได้ วันนี้มา เอาออกมากันก่อน เดี๋ยวตาย ว่าไงครับ นี่คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยชนะอยู่ตาเดียว ไอ้บ้าทำไมโหดกันจังเลย หรือว่านี่มันไปอยู่กับเซิร์ฟนอกแล้ว นี่มันใช่ไหมไอ้พวกเซิร์ฟนอกมันเก่งแล้วใช่ไหมไอ้ต่างประเทศ โอ้ยไอ้บ้า ผมยังไม่เป็น อ่ะ น่าจะตายปะ ตายปะเนี่ย ก็หวังให้ตาย ตายเหอะ ตาย ว่าไง อะไรวะ เอา what เอา เฉยเลยเฮ้ย พี่ครับครึ่งทางแล้วพี่จะถึงทางแล้วพี่โอ้ยพี่ เอา อาริกาโตะเซมาเซ อย่านะครับ พี่ครับ เอาตกลงจะลงหรือไม่ลง เอาไงแน่ เอาหมดเวลา โอเคเอาโอเคเอาไม่ตายเหรอ What ทำไมอ่ะ เขาบล็อกเหรอ อุ้ยทำไมเป็นเงี้ย โห แย่ว่ะ เอา อะไรอีกนานอ่ะ โฮ้ย มีอะไรอีกไหม ลงมารัวๆเลย อันนี้ทำไมเป็นกรอบสีทองอ่ะ ทำไมเป็นกรอบสีทอง เอาเนี่ย อ่ะ แล้วก็ได้เลยเหรออ๋อโอเคปะ มันคือบังคับให้มันมาสู้ด้วยเหรอโอ้โห มา โอเค ตายทั้งคู่ปะเนี่ย ตายทั้งคู่ ฝั่งนู้นได้ตีก่อน อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เกณฑ์เดเมจอ๋อ3สโล ผมเอาอันนี้ขึ้นมาก่อน อ๋อ ต้องใส่ตัวนี้เท่านั้นเหรอ มันคืออะไรอะ Power and Heal ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงกับเขาซะด้วย พี่ครับ อะไรวะเนี่ย โอ้โหให้สู้กันเองเหรอโอ้โห จะโหดไปไหม โหดไปหรือเปล่า อะไรอีก โอ้โห เอา คิวหนึ่งตัวแล้วจวดได้สอง มันโหดมากเลยอะไอเนี้ย ผมเบื่อคนเล่นเป็น มาแกล้งผมอะเขาแกล้งผม เอา โอเคอันนี้คืออะไร อ๋อ มันจะเพิ่มพลัง แล้วก็ damage อะไรนะเลือด3
Who does not know the name Laurent?
ทำไมมันโหดอ่ะมันโหดเกินอ่ะ มันโหดเกินอ่ะ อย่าเก่งดิ ได้เปล่า ทำไมต้องเก่งกับผมด้วยอะครับ พี่เก่งกันไปแล้วนะ อะไรอีกอะ คือมันจั่วมาสองใบแล้วอะโอ้ยมันนิสัยไม่ดีอะ ลูเซียนเหรอปืนของลูเซียน เอา สองที ตัวอะไรลงบ้างอะ น่าจะมีตัวเนี้ย แน่นอนเลยไม่ลงว่ะเฮ้ย ทำไมกัน ทำไมกัน เอา โอ้ย ที่ผมพยายามใช้สมองที่เท่าถั่วเนี่ยคิดที่สุดแล้วนะแล้วมันลงอะไรมาอีกอะเอา อันนี้คืออะไรอะ Orbitic Austin ใช้ได้เหรอ ใช้ได้เหรอเนี่ย คืออะไรวะ Q3 คิดก่อนนะ โจมตี4อันนี้4อ่ะเพิ่มให้ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ น่าจะโอเค ต้องได้แล้วแหละไม่งั้นผมตายฟรีนะครับ อะไรอีกอะ เนี่ยมันน่ะ โอ้ทำไมการ์ดไอ้แบบนี้มันเยอะจังเลยโอ้โหฮิว3ใช่ไหมหรือว่าเรลี่อะไรวะเนี่ย เรียวลี่ โอ้ยโอ้ยฮิวอ่ะ มันการ์ดเยอะมากเลย ทำไมถึงเยอะขนาดอย่างเงี้ย
Who stands? Who knows?
ว่าทำไมมันถึงเรียกไอ้แบบนี้มาได้อะทำไงอะสอนผมบ้างดิ โอเค อ่ะ สอนผมบ้างได้ไหม ผมอยากเล่นได้บ้าง อะไรอีกอะ เนี่ยไอ้การ์ดอย่างนี้ทำไมมันเยอะจังเลยอะ ผมแทบไม่มีเลยนะรักเหรอ
Everywhere I go, the light follows.
เอา เอาตัวไหนมาตีข่อยดีเนี่ย แล้วคือไม่มี damage ด้วยนะ คิดตัวนี้ดิเหรอ ก็คือถ้ามันมาตีโอ้เดี๋ยวตาย อ่ะ ลองดู จะไม่เสียหายก็ อันนี้ End of route อ่ะ N ไปก่อน ว่าไง เนี่ยการ์ดเยอะจังเลยอ่ะ ผมมีบนมือตั้ง4ใบ
What a shame you aren't, Auntie Anna.
What? เทียน่ามึงเป็นใคร อันนี้ลองใช้ดู อ่ะ กับไอ้บ้านี่ไม่รู้ใช้ไม่เป็นนะ เล่นไม่เป็นแบบสุดๆอ่ะ ลองดูผมก็ไม่ค่อยเก่ง แต่จะพยายามอย่างถึงที่สุด อ้าว มันไม่มี damage อ๋อคือมันทำให้มันสู้กันเองเหรอสู้กันก่อนเลยเหรอ อ๋อ
For justice and all things bright.
เข้าใจแล้ว เทียน่า ไปตรงกลางแล้วกัน ไม่รู้คิดไม่ออกแล้ว โอ้ย
Light.
มันเจ็บนะเฟ้ย อย่านะครับ วลาดิเมียร์เหรอเฮ้ยโหดปะเนี่ยต้องโหดแล้วแหละใช่ป่ะ
I smell a fight!
การ์ดอะไรอย่างนี้มันเยอะจังเลยอ่ะ มันเยอะมากอ่ะ อะไรวะ โอ้ยทำไมต้องมาเจอคนเล่นเป็น คอยก็เพิ่งเล่นวันนี้เองนะทำไมต้องทำให้ผมปวดหัวด้วยอ่ะ น่ากลัว โอ้
Live to fight!
แท็ก
You chose poorly.
มันโหดมากเลยอะ ตาหน้าผมมีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะ จริงๆ
God.
ตาหน้าผมมีสิทธิ์แพ้ได้เลยเนี่ย
Strike in grace, beauty in
โอ้มันโหดว่ะมันเริ่มเอาแล้วว่ะ มันเริ่มมาว่ะมันเริ่มแบบแข็งข้อ
Hardly fair.
อือหือ อ๋ออันนี้คืออะไรไม่รู้ลองดูหน่อยแล้วกัน อ่ะ ผมไม่รู้นะผมก็ยังไม่ค่อยเก่ง เออ โอ้โหสุดยอด เฮ้ยต้องชนะแล้ว
That egg! Did it move?
โอ้โหไม่รู้เลยคืออะไรแต่โคตรสุดยอด เอามาเอาให้หมด
Shining, we should too.
ไม่ชนะกูจะโกรธให้ ลงมา ลงมา ยัดหน้ามันแอคแท็ก มันต้องมีสักตัวแหละที่ตีเข้าอ่ะ
I pity you.
มันต้องมีสักตัวแหละที่ตีเข้าอ่ะ เยี่ยมชนะ โอ้โห สุดยอด ชนะตาครั้งแรกในชีวิตโคตรสุดยอดเฮ้ยจะเศร้าใจ ครั้งแรกในชีวิต เล่นมาตั้งนาน โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตเลย นี่คือผมเล่นมา 3-4 ตาได้เลยอะ กว่าจะชนะกับเขา สงสัยต้องไปศึกษา deck มากกว่านี้แล้วแหละเนาะ ก็เอาเป็นว่าผมขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า 13-15 นาทีแล้ว โอ้โห นานมาก โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ